ม แล้วเรารู้อยู่หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันมันจะมีความผิดอยู่แล้วการที่จะให้ เอ่อคนเขาเปิดบัญชีแทนเราใช้ชื่อเราแอบอ้างชื่อเราอะไรเงี้ย
ไอ้รู้ไอ้รู้รู้รู้ไหมอ่ะหนูรู้พี่แต่ด้วยความที่หนูคิดว่าเขาน่าจะคือเหมือนกับว่าเราไม่มีด้วยแล้วหนูคิดว่าคำพูดเขาไง คำพูดเขาบอกเฮ้ยพี่เช็คให้ได้ มั่นใจดีว่าพี่เช็คให้ได้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยคิดว่าแน่นะพี่มันไม่เอาไปทำอะไรแน่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยอ่ะโอเค ให้เขาไป
อืม
แล้วก็ระยะเวลาแค่นี้ ก็ไม่คิดว่ามันโอ้โหมันจะเอาไปทำอะไรได้ขนาดนี้ซึ่งพอมาสอบถามผู้เสียหายหลายๆคนอ่ะเขาก็บอกว่าน้องชื่อบัญชีน้องอ่ะมันถูกเอาเข้าไปวางในในแอปแอปหนึ่งที่ไอคนที่มันโทรมาบอกพี่ว่ามันจะให้เงินกู้นะมันบอกให้พี่อ่ะโหลดโหลดโหลดเอ่อเอ่อ add ไอ ดี ไลน์มันก่อนพอ add ไอ ดี ไลน์เสร็จนั้นอ่ะให้โหลดมันก็จะส่งลิงก์ลิงก์หนึ่งมาให้พอลิงก์ลิงก์ลิงก์เนี้ยมันจะเป็นลิงก์แอปเงินกู้ให้เราโหลดมาไว้ในเครื่องพี่เขาบอกว่าพอโหลดเสร็จอ่ะให้ให้เข้าไปในแอปแล้วมันจะมีคำว่าคัดลอกเลขที่บัญชีโอนเงินค้ำประกันวงเงินกู้อะค่ะพี่นั่นแหละพอคัดลอกปุ๊บอะแล้วเอาไปวางโอนอะมันเป็นชื่อหนูเลย
อืม อืม
มันเป็นชื่อหนูเลยมันเอาชื่อหนูไปทำแบบนี้ในแอปเลย
อืมอืม
หนูก็เลยบอกอ๋อมีหน้าล่ะคนเขาถึงแบบว่า
อืม
โอนกันเยอะมากเกือบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพี่ยอดขนาดนั้น